ผานทำรุ่นมันเอามายกร่องมันครับ ยกร่องคู่เลยครับ แต่ล้อปกติด้วยครับ สวัสดีครับ เพื่อนชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ มาดู ผานทำรุ่นครับผม แต่ว่าเอามายกร่องมันครับผม ยกร่องคู่เลยครับ รถทีมงานเสี่ยปุ้งครับผม นี่ครับผาน สลักนี่ ใส่รูล่างสุดเลยครับผม ผานนี่เป็นผาน สี่กระทู้ครับกระทู้ละ สองใบครับ ใบสับนี่ ใบสับสิบแปดนิ้วปกติอีก ยี่สิบสองนิ้วครับผม นี่ครับขานี่สูงถึงปลายผานนี่ ถึงปลายผานเก้าสิบเซนครับ ทำมาทำรุ่นมันครับผมแต่ว่ายกร่องมันได้เหมือนกันครับผม ใบหน้านี่พนมขึ้นครับผมใบหลังแหวกออกครับผมสองใบหลังแหวกออก โค้งนี่กว้างประมาณเมตรห้าสิบครับ ยกสูงจากโค้งขึ้นอีกสี่สิบเซนครับ ถังปุ๋ยเป็นแบบมอเตอร์ครับ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับผมต่อกับแบตเตอรี่ครับ นี่ครับ ถ้าใช้กับล้อปกติครับ ถ้าใส่ล้อโยงนี่ก็ใช้สลักตัว ตัวที่ตัวที่สามครับผมตัวกลาง รถไถ แอล สี่ เจ็ด ถังปุ๋ยเป็นถังเลสครับผมแต่ว่าทาสีเฉยครับ นี่ครับเป็นเกลียว ปุ๋ยออกคู่ครับผม ออกสองฝั่งครับผม นี่เป็นตัวมอเตอร์ ปั่นปุ๋ยครับ ครับ ตัว ผานนี่ก็ หมุนได้ครับผมมีรูเจาะครับ สามารถหมุนได้ครับ เวลาเราจะเอาดินลงก็กลับผานครับผม ผานฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวผานมันหลุดครับผม เกลียวมันหลุดครับผม ใครสนใจก็สั่งได้ครับผม ผานทำรุ่นมัน ใส่ปุ๋ยได้ด้วยแล้วก็ มายกร่องมันได้ด้วยครับผม ใช้ คูโบต้า สี่เจ็ดศูนย์แปด SP ครับ มาดูทีมงานเสี่ยปุ้งครับผม ใช้ผานทำรุ่นมันยกล่องด้วยครับผม ยกได้ทีละสองร่องครับผม ร่องก็ ไม่สูงมากครับประมาณครึ่งแข้งครับผม สามสิบสี่สิบเซนครับ ระยะร่องก็ ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบครับ เป็นผานทำรุ่นมันครับ เอาไปทำรุ่นอ้อยก็ได้ครับผม ใส่ปุ๋ยไปพร้อมครับ ใช้กับล้อโย่งครับ วันนี้เอามายกร่องมันครับ ใส่กับล้อปกติครับ สลักนี่ใส่ตัวล่างสุดเลยครับมีห้า มีห้ารูนี่ใส่ตัว ตัวรูต่ำสุดเลยครับ ใครสนใจผานนะครับ เอาไว้ทำรุ่นมัน หรือว่าเอาไว้ยกล่องนะครับผม ทำรุ่นอ้อย สามารถสั่งได้ครับผม แต่ถ้าใส่กับล้อปกตินี่มันก็จะยกได้ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ขนาดค้ำได้ครับผม อ่ะมาดูอีกรอบครับ ไถน่าจะไฮหนึ่งครับผม กระต่ายหนึ่งครับ ลองอาจจะไม่สวยเท่ากับ ผานเดียวครับผม ยกล่องเดียวครับผม นี่ยกได้ทีละสองร่องครับ ถ้าใครไม่ติว่ามัน ว่ามันยกได้ไม่สูงนี่ครับ ใช้ได้ครับผม นี่ครับ
จากใจ จ้า